ปิดสวิตช์สวและยุติการสืบทอดอำนาจของคสช.ด้วยสสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนครับ คนชอบถามผมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนเพื่อไทยหรือเป็นแฟนก้าวไกลคำตอบคือผมเป็นแฟนประชาธิปไตยครับ เพราะประชาธิปไตยเนี่ยให้อำนาจกับประชาชนครับ ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกพรรคหรือว่าคนที่เขาชอบได้ และถ้าพรรคหรือคนที่เขาเลือกนั้นทำได้ไม่ดี เขาก็มีสิทธิ์ลงโทษได้เช่นเดียวกัน และประชาธิปไตยโดยเฉพาะวันเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นวันวันเดียวเลยนะครับ ที่ทำให้คนเนี่ยไม่ว่าจะรวยที่สุดในประเทศไทยเป็นแสนแสนล้าน หรือได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็มีสิทธิ์เท่ากันก็คือคนละหนึ่งเสียงครับ เพราะฉะนั้นเรียนตรงๆด้วยความเคารพเลย ใครชนะสำหรับผมเป็นเรื่องรองมาก แต่ที่ต้องชนะเสมอคือประชาธิปไตยต้องชนะครับ และแน่นอนว่าผมนั้นไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหาร เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่อยู่กับที่นะครับ แต่มันทำให้ถอยหลังทุกครั้ง ถ้าการปฏิวัติรัฐประหารมันดีจริงอะครับ ในรอบ เก้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีการปฏิวัติรัฐประหารมากที่สุดในโลกครับ ถ้ามันดีจริงเนี่ยป่านนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแถวหน้าของโลกไปแล้วครับ และถ้าเราเนี่ยไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารในปี ห้าเจ็ด นะครับ ไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งและเขียนใหม่ในปี หกสิบ ไม่มีการแต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบ เสียงให้มีอายุถึง ห้า ปีนะครับ เพื่อจะได้มีโอกาสโหวตนายกอีกครั้งหนึ่งในปีนี้เนี่ย ถ้าเราอยู่ในภาวะประชาธิปไตยปกติเหมือนทั่วโลกที่เขาทำกันจริงๆเนี่ย ป่านนี้เราได้รัฐบาลไปนานแล้วครับ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ถึง สามร้อยสิบสอง เสียง ซึ่งถือว่ามีเสถียรภาพมาก ถ้าเป็นประเทศอื่นป่านนี้เขาได้เริ่มทำงานไปแล้วครับ แต่อย่างที่พวกเราทราบดีครับว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะที่มันปกติครับ และที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะส่งข้อความถึงสสทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ท่านครับ อยากจะขอวิงวอนในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่ง อยากจะขอร้องในฐานะที่เป็นคนไทยเหมือนกัน อยากจะขอให้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ท่านเนี่ยคืนประชาธิปไตยที่มันปกติให้กับประเทศไทยเท่านั้นเองครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในประชาธิปไตยที่ปกติเนี่ยอันดับแรกเลยมันจะไม่มีคลิปนี้ครับ และถ้าเราอยู่ในประชาธิปไตยที่มันปกตินะครับ วันโหวตนายกเนี่ยมันก็จะง่ายมากเลยครับ ฝั่งหนึ่งมี สามร้อยสิบเอ็ด เสียงใช่ไหมครับ ยกมือกันหมดเลย อีกฝั่งหนึ่งมี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง ยกมือกันหมดเลย มันก็จบเลย แล้วทุกคนก็แยกย้ายต่างคนต่างไปทำงานของตัวเองครับ ฝ่ายหนึ่งก็เตรียมตัวบริหาร อีกฝ่ายหนึ่งก็เตรียมตัวตรวจสอบ แต่อย่างที่พวกเราทราบดีครับว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นมันไม่ปกติครับ มันบิดเบี้ยว มันผิดเพี้ยน มันวิปริตซะเหลือเกิน แต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองห้าหกหก นี้ มันคือโอกาสให้ทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดท่านเนี่ยแสดงความเป็นนักประชาธิปไตยครับ มันคือโอกาสที่จะแสดงให้คน ยี่สิบหก ล้านคนได้เห็นว่าเราฟังท่านนะ เราได้ยินท่านนะ และเราก็เคารพท่านนะ และมันเป็นโอกาสที่ทุกท่านจะได้แสดงสปิริตครับ เพราะทุกคนเนี่ยเข้าใจครับว่าในแต่ละพรรคเนี่ยก็มีนโยบายไม่เหมือนกัน ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ปกติเนี่ยทุกคนเข้าใจได้เลยครับว่าไม่ยกมือให้ เพราะว่าเห็นไม่เหมือนกัน เชื่อไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์พิเศษครับ เราไม่ได้ร้องขอให้ทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดท่านนั้นยกมือให้กับคุณพิธา หรือยกมือให้กับก้าวไกล หรือยกมือให้กับรัฐบาล แต่ยกมือให้กับประชาธิปไตย และคืนความเป็นปกติให้กับประเทศไทยของเราครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้หลายๆพรรคหลายๆท่านกำลังคิดอยู่นะครับ แค่บางคนเท่านั้นที่อาจจะติดแค่บางเงื่อนไข เช่นมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหนึ่งร้อยสิบแปดท่านเนี่ยรู้ดีกว่าพวกเราประชาชนทั่วไปด้วยซ้ำเลยครับ ว่ากว่าจะแก้กฎหมายได้มันยากเย็นแค่ไหน ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับโอกาสที่จะแก้ไขได้นั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะเอาแค่ในแปดพรรคร่วมที่ต้องการจะแก้ไขเนี่ยจริงๆมีแค่พรรคก้าวไกลแล้วก็ท่านเสรีพิสุทธิ์เท่านั้นเองครับ อีกหกพรรคนี่แทบไม่พูดถึงเลยสงวนท่าทีบางพรรคก็บอกเลยว่าไม่แก้ และเหตุผลที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เห็นด้วยนะครับกับการแก้ไขก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนท่านเคยถูกแกล้งด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ นอกจากพรรคก้าวไกลกับท่านเสรีพิสุทธิ์แล้วไม่มีพรรคอื่นไหนเลยครับที่พูดถึงครับ เพราะฉะนั้นแค่สภาล่างเนี่ยโอกาสผ่านก็แทบไม่มีอยู่แล้วครับ แม้สมมุติว่าผ่านนะครับซึ่งโอกาสมันแทบไม่มีอยู่แล้วนะครับต่อให้ผ่านสภาล่างได้ก็ต้องไปสภาบนก็คือสว สวก็มีโอกาสปัดตกอีกด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองได้แทบไม่มีครับ เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่าครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากว่าเราอยู่ในยุคที่มี digital footprint นะครับ ใครพูดอะไรไว้ทำอะไรไว้มันมีหลักฐานคาอยู่ตลอดไปครับ การเลือกนายกวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้เนี่ย มันถ่ายทอดสดมีการเรียกชื่อทีละคน ใครที่ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักแม้จะอยู่ฝ่ายค้านก็ตามคุณจะเป็นฮีโร่เลยครับ เพราะครั้งนี้มันเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ และประชาชนจะขอบคุณคุณและตอบแทนคุณอย่างแน่นอนครับ ผมขอเป็นตัวแทนประชาชนอีกหลายล้านคนแล้วกันนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับ ขอบคุณในความกล้าหาญขอบคุณในความเสียสละ ขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณครับ